สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็นคนธาตุลม มีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีนะคะ พันก็บอกว่าจากดาวพุธก็คือเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ พันก็จะส่งผลให้ชาวเมถุนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีไหวพริบในการเจรจาในการพูดจาติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ มี ชาวเมถุนเนี่ยถือว่าเป็นสีสันของกลุ่มนะคะ ก็คือเหมือนว่าก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาแบ่งปันมาแชร์อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นนักข่าวประจำกลุ่มเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือมีเรื่องราวมาเล่าสู่ฟังตลอด อันนี้ถือเป็นเสน่ห์ของชาวราศีกุมเลยนะคะ เอ้ย ชาวราศีเมถุนนะคะ ทีนี้มาดูว่าในเดือน กันยายนนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับดวงชาวราศีเมถุนบ้าง นี่เลยนะคะ เดือน ช่วงวันที่สองเข้าทางเลยค่ะ มี ฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือนสิบ แล้วก็มี ดาวยูเรนัสอยู่ในเรือนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับอิทธิพล ของดาวสองดวง ซึ่งเป็นดาวค่อนข้าง ฟูลมูนนะคะ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นความสว่างสดใส แล้วก็ส่วนดาวเนปจูนเนี่ยก็เป็น ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารเรื่องของโทรทัศน์เรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ เอ่อเขาเรียกว่าผ่านจออะไรประมาณนี้ illusion เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานด้านนี้ถือว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า เป็นโอกาสทองในการที่จะ เหมือนกับว่ามาถูกทางแล้วหรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่ในสาขาด้านแบบนี้เหมือนกับว่ามันจะ เอ่อเขาเรียกว่า กระฉูดค่อนข้างที่จะ มีแนวโน้มดีโอกาสดีเข้ามานะคะช่วงประมาณต้นเดือน อันนี้ถ้าเป็นเรื่องอาชีพนะคะ แล้วทีนี้ก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะบอกว่า ในเรือนสี่เรือนเรือนครอบครัว นะคะ มี ดาวพุธนะคะอยู่ในเรือน แล้วก็มีอาทิตย์อยู่ในเรือนด้วย แล้วก็ช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมี นิวมูนเกิดขึ้นด้วยนะคะ บอกว่าเรือนสี่นี่ก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีถ้าใครมีการเริ่มต้นหรือจะแพลนเกี่ยวกับการ เอ่อเขาเรียกว่าเพราะมันมีความสัมพันธ์อีกอันนึงกับ เอ่อเรือนแปดซึ่งมีดาวสามดวงมีดาวพลูโตดาวเอ่อเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนแปดตรงนี้มาเสริมกับดาวสามดวงนี้นะคะเขาบอกว่าอ่าเรือนแปดนี่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องการเงิน ของคนอื่น อย่างเช่น เงินคู่ครองเงินลงทุนเงินหุ้นเงินปันผลหรือว่าเงินเอ่อ มรดก หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีบางคนที่กำลังจะคิดจะซื้อบ้านใหม่ ย้ายบ้านใหม่ ปรับปรุงบ้านใหม่อะไรพวกนี้ ถ้ามีการเจรจาติดต่อเกี่ยวกับ ดีลกับสถาบันการเงินอยู่ แนวโน้มดีมากๆนะคะ เพราะว่าเหมือนมันได้รับพลังเสริมพลังบวกก็คือทำมุมดีอยู่นะคะ กับดาวสามดวงนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ถ้าใครมีแพลนตรงนี้อยู่ น่าจะ เป็นโอกาสที่ดีนะคะ แนวโน้มดีนะคะ ถ้าใครที่จะมีแพลนเรื่องของการสร้างบ้านใหม่ ซื้อบ้านใหม่ หรือย้ายบ้านใหม่ หรืออะไรบ้านใหม่พวกนี้ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ช่วงมันก็จะมี เรือนห้าค่ะ เรือนห้าก็คือเรือนตรงนี้เกี่ยวข้องกับ ความสุขความพึงพอใจเรื่องของคู่รักคู่แฟนหรือเป็นเรื่องของบุตรเป็นเรื่องของ การพนันเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ ก็ มันจะมีดาวพุธเนี่ยก็จะเริ่มย้ายเข้ามา ในเรือนห้าเนี่ยก็คือช่วงประมาณวันที่ห้านะคะ แล้วก็ อาทิตย์ก็จะย้ายตามในช่วงวันที่ยี่สิบสามนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่า เรื่องตรงนี้เหมือนกับว่ามันก็จะมี ดาวสามดวงนี้มาสนับสนุนเหมือนเดิมนะคะ มา support มาทำมุมดีนะคะ ช่วยให้เหมือนกับว่าถ้าเกิด มีเรื่องราวที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินหรือว่าต่างๆเนี่ยเหมือนแนวโน้ม ค่อนข้างที่จะดีดีต่อมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เรื่องของการ การเงินเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแล้วนะคะ มันยังมาทำให้ส่งผลเรื่องของความสุขความพึงพอใจเรื่องของ happy เรื่องของบุตรหลานอะไรพวกนี้ที่มี เกี่ยวข้องกับการเงิน เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า อะไรต่างๆที่ทั้งเรื่องบ้านเรื่องเอ่อครอบครัวเรื่อง เอ่อ ที่จะมี plan มี project อะไรต่างๆเนี่ยที่ไปดีลกับสถาบันการเงินหรือจะมีเงินเข้ามาหรือว่าต้องมีเงินเข้ามา support เนี่ยช่วงนี้ถือว่าเอ่อมีโอกาสลื่นไหลค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะมีขาดนิดนึงนะคะช่วงวันที่สิบเอ็ด อาทิตย์นะคะซึ่งอยู่ในเรือนสี่เนี่ยค่ะ มันมาทำมุมตรงข้ามกับ ดาวเนปจูนซึ่งอยู่ในเรือนสิบเป็นเรื่องของอาชีพของเราทำกับว่าบางทีเนี่ย ถ้าจะมีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับ เรื่องของอาชีพของเราซึ่งมา ไม่รู้มันจะมาเกี่ยวข้องกันยังไงนะเพียงแต่ว่ามันทำมุมตรงข้ามกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ว่า อะไรต่างๆรู้สึกจะโอเคแต่เพียงแต่ว่าในตัวเราอาชีพเราเนี่ยมันมันจะมีขัดแย้งกันนิดนึงนะคะ แต่ยังไงซะอื่นๆเนี่ยถือว่าทุกอย่างได้รับพลังบวกจากดวงดาวทั้งสามดวงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่ายังไงถ้าเกิดมีเกี่ยวข้องกับการเงินต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสบายใจได้ โล่งใจได้นะคะ ทีนี้ช่วงประมาณวันที่เก้านะคะ วันที่เก้า ดาวอังคารค่ะเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนสิบเอ็ดซึ่งเป็นเรือนของกลุ่มของเพื่อน หรือ กลุ่มสมาคมต่างๆที่เราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เหมือนกับว่า อาจจะได้มีการมานั่งทบทวน หรือบางทีอาจจะเจอเพื่อนเก่า หรือคนเก่าๆที่เราไม่เคยเจอมานาน อาจจะมีการได้ พบกับ พบเจออีกครั้งบางทีอาจจะมีการรียูเนียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานนมแล้วอาจจะมีการ ได้กลับมาพบปะสังสรรค์เจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงประมาณวันที่เก้า นะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเอ่อเรื่องการเงินนะคะ การเงินของเราช่วงประมาณวันที่สิบเอ่อวันที่สี่นะคะ มีดาวเอ่อศุกร์นะคะ ดาววีนัส ดาวศุกร์อยู่ในเรือนนะคะ ช่วงประมาณวันที่สี่ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่ดีนะคะ เป็นดาวเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือที่อะไรที่มันเป็นพลังบวกทั้งหลาย ก็คือ จริงๆมันอยู่ในเรือนการเงินของเราค่อนข้างที่จะ สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินของเรานะคะ เพียงแต่ว่ามันไปทำมุมเครียด ทำมุมไม่ค่อยดีนะคะ กับดาวอังคารซึ่งอยู่ในเรือนสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า มันอาจจะมีเรื่องให้คิดเรื่องให้เครียดเรื่องที่แบบไม่สบายใจ กับ กับกลุ่มเพื่อนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเงิน เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอันนี้ก็จะอยู่ในประมาณช่วงวันที่สี่ แล้วก็วันที่หกค่ะ ศุกร์ก็จะย้ายจากเรือนสองเรือนการเงินเนี่ยเข้ามาสู่เรือนสามซึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นเรื่องของ เอ่อการไปเขาเรียกว่าการไปเรียน หาความรู้อาชีพเสริมอะไรประมาณนี้หรือเกี่ยวข้องกับยานพาหนะหรือเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ ก็จะมาอยู่ในเรื่องนี้แล้วเพลินว่ามันไปทำมุม สแควร์มุมเครียดกับดาวยูเรนัสซึ่งอยู่ใน เรือนสิบสองนะทำให้รู้สึก ยูเรนัสเนี่ยเหมือนกับว่า เเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บกระทันหันนะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีเรื่องให้คิดนิดนึงว่าเออถ้าเกิดใครจะเดินทาง หรือว่าระยะใกล้ระยะไกลเนี่ยคือระยะไกลนะก็คือขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะมันทำมุมเครียดกันอยู่ หรือถ้ามีการเจรจาพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยบางที ให้ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะบางทีเพราะว่ายูเรนัสมันอยู่ในเรือนเอ่อสิบสองซึ่งเป็นเรื่องของเอ่อสภาวะทางจิตใจเพราะนั้นมันก็ว่า อาจจะนำมาซึ่งความเครียดให้เราเก็บมาคิดบางทีเป็นเรื่องของปุ๊บปั๊บกระทันหันด้วยเพราะว่ายูเรนัส บางทีไอ้ที่เราพูดไปจะไม่ได้คิดอะไรมากเพียงแต่ว่ามันมันสะท้อนกลับมาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะเพราะฉะนั้น ก็ช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะก็ให้ระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะ แต่ในช่วงปลายเดือนนะคะช่วงวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ดาวศุกร์ตรงนี้ค่ะเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของ ยานพาหนะเรื่องของเดินทางระยะใกล้เรื่องของเอ่อศึกษาเสริมอาชีพเสริมอะไรต่างๆเรื่องของพี่น้องเนี่ยมันก็จะได้รับแรง บวกแรงเสริมจากดาวอังคารซึ่งอยู่ในกลุ่มเพื่อนตรงนี้เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอ่อกลางกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีความเครียดนิดนึงอาจจะมีเรื่องฉุกเฉินให้คิด ไม่สบายใจนะคะ แล้วก็ส่วนปลายเดือนเนี่ยเหมือนจะทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดาวศุกร์นะคะทีนี้ก็อีกอันนึงน่าสนใจก็คือเรื่องของเรือนห้าของเราเรือนห้าเป็นเรื่องของความสุขความพึงพอใจอย่างที่บอกนะคะก็ เอ่อถ้ามีเพราะว่ามันช่วงวันที่ห้าก็คือเหมือนกับว่าดาวศุกร์มันย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลว่า บางทีอะไรต่างๆเนี่ยที่อย่างเช่นไปเจรจาไปติดต่อหรือว่าทำให้เอ่อ เกิดความสุขความพึงพอใจหรือว่าเรื่องคู่รักคู่แฟนหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆที่มัน มีการเจรจามีการพูดคุยมีการเริ่มต้นมีการ ประสานความสัมพันธ์กันนะคะเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเพียงแต่ช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดนะคะ มันมาทำมุมไม่ค่อยดีกับดาวกลุ่มนี้ ซึ่งอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ย จะ เหมือนจะมีเรื่องให้เครียดแล้วค่ะ จากที่สบายใจในส่วนของเอ่อเรื่องอาชีพเอ่อเรื่องการเอ่อเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเกิดมีใครดีลเรื่องบ้านเนี่ยทุกอย่างมันจะโอเคแต่พอ เข้ามาสักกลางๆถึงปลายเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนจะมีความเครียดเข้ามาเพิ่มแล้วเพราะว่ามันทำมุมไม่ค่อยดีกับดาวสามดวงนี้นะคะ แล้วก็มันมา เอ่อทำตรงข้ามด้วยกับมุมเอ่อดาวอังคารตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าเป็นเรื่องของบุตรหลานอาจจะ อาจจะซึ่งเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะอาจจะมีความเครียดนิดนึงแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าเสี่ยงโชคการพนันอะไรพวกนี้อาจจะ อาจจะไม่แนะนำนะคะช่วงนี้เหมือนกับว่ามันมันทำให้เครียด หรือ อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ การวางแผนวางโปรเจกต์อะไรต่างๆซึ่งจะมีเอ่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ อันนี้อาจจะยังอาจจะยังไม่โฟลว์ยังไม่ยังยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะยังติดติดขัดอยู่เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าก็ให้ทบทวนอีกทีนึงนะคะ ก็ เอ่อ ช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะดาวอังคารเอ่อดาวดาวพุธตรงนี้ค่ะก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอ่าอาชีพแล้วมันก็จะเริ่มการ เอ่อสื่อสารในเรื่องของการงานต่อไปนะช่วงปลายเดือนแต่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ ใครที่มีแพลนเนี่ยก็คือให้กลับมาทบทวนอีกทีนึงก่อนนะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินเรื่องของการเงินลงทุนลงหุ้นอะไรต่างๆเนี่ย นะคะก็ ถือว่า ดวงของชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ ถือว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องดีก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับครอบครัวนะคะ ก็ได้ดาวเสริมดาวพลังเสริมจากดาวสามดวงตรงนี้ ถ้าคิดจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบันการเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องของ เอ่อซื้อบ้านย้ายบ้านหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านถือว่าแนวโน้มดีนะคะ ต้นต้นเดือนเนี่ยอาจจะได้มีการ เอ่อ เรียกว่า รียูเนียน หรือว่า เจอเจอเพื่อนเก่าอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะของชาวราศีเมถุน แต่ยังไงซะก็ถ้าเกิดเรื่องของ ความ วางแผนใหม่ๆ เรื่องของบุตรหลานที่เกี่ยวข้องกับการเงินเรื่องของคู่รักคู่แฟนที่ยังเหมือนกับว่ายังมีปัญหายังคุยกันไม่รู้เรื่องเงินเนี่ยว่าบางทีอาจจะต้องแบบกลับมาคิดทบ คิดทบทวนกันอีกทีนึงนะคะ ก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนในเดือนกันยายนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ